สวัสดีครับ มาพบกันอีกครั้งกับการวิเคราะห์วิจารณ์ทีเด็ดฟุตบอล ประจำวันที่ สิบเอ็ด เดือนกันยายน ปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จากเว็บไซต์ MVPKICK.COM วันนี้นะครับเรามีฟุตบอลเด็ดๆแบบคัดเน้นๆมาให้เพื่อนๆได้รับชมกันทุกวันเช่นเคยครับสำหรับวันนี้จะมีคู่ไหนเรามาติดตามรับชมกันได้เลยครับก่อนอื่นรบกวนเพื่อนๆช่วยกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งเอาไว้ให้กับพวกเราด้วยครับและถ้าพร้อมกันแล้วเรามาเริ่มกันเลย สำหรับฟุตบอลที่น่าสนใจในวันนี้นะครับผมเลือกไปที่รายการพรีเมียร์ลีกอังกฤษผมเลือกไปที่คู่ระหว่างอาร์เซน่อลเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของนอริชซิตี้คู่นี้แข่งขันกันในเวลาสามทุ่มตรงตามเวลาของประเทศไทยครับผม สถิติ head to head การพบกันของทั้งสองทีมนะครับตามข้อมูลบนเว็บไซต์พวกเขาพบกันมาสองเกมซึ่งทางด้านเจ้าบ้านอย่างอาร์เซน่อลนะครับพวกเขาชนะหนึ่งเสมอหนึ่งและไม่แพ้เลยโดยนัดล่าสุดที่พวกเขาพบกันนะครับเป็นทางด้านอาร์เซน่อลเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของนอริชซิตี้ผลคืออาร์เซน่อลเปิดบ้านชนะไปได้ด้วยสกอร์สี่ประตูต่อศูนย์ครับผมและผลการคำนวณเปอร์เซ็นต์ของการพบกันระหว่างอาร์เซน่อลกับทางด้านนอริชซิตี้ทางเจ้าบ้านอาร์เซน่อลมีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เสมอที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และแพ้ที่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ครับผม สถิติหกเกมหลังสุดของทางด้านเจ้าบ้านอย่างอาร์เซน่อลนะครับพวกเขาชนะหนึ่งเสมอศูนย์และแพ้ห้าเกมโดยนัดล่าสุดของทางด้านเจ้าบ้านอย่างอาร์เซน่อลนะครับพวกเขาบุกไปเยือนทางด้านแมนเชสเตอร์ซิตี้ผลคืออาร์เซน่อลบุกไปแพ้ด้วยสกอร์ห้าประตูต่อศูนย์ครับผมและผลการคำนวณเปอร์เซ็นต์หกเกมหลังสุดของทางด้านเจ้าบ้านอย่างอาร์เซน่อลนะครับพวกเขามีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ สิบหกจุดหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เสมอที่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ และแพ้ที่ แปดสิบสามจุดสามสามเปอร์เซ็นต์ ครับผม เรามาดูในส่วนสถิติหกเกมหลังสุดของทางด้านทีมเยือนอย่างนอริชซิตี้นะครับพวกเขาชนะสองเสมอศูนย์และแพ้สี่เกมโดยนัดล่าสุดของทางด้านทีมเยือนอย่างนอริชซิตี้นะครับพวกเขาเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเลสเตอร์ซิตี้ผลคือนอริชซิตี้เปิดบ้านแพ้ไปด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อสองครับผมและผลการคำนวณเปอร์เซ็นต์หกเกมหลังสุดของทางด้านทีมเยือนอย่างนอริชซิตี้นะครับพวกเขามีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ สามสิบสามจุดสามสามเปอร์เซ็นต์ เสมอที่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ และแพ้ที่ หกสิบหกจุดหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับผม หากให้วิเคราะห์ในส่วนของคู่นี้นะครับจากสถิติ head to head การพบกันมาของทั้งสองทีมตามข้อมูลบนเว็บไซต์พวกเขาพบกันมาสองเกมจะเห็นได้ชัดเจนว่าทางเจ้าบ้านอย่างอาร์เซน่อลนั้นค่อนข้างดูดีกว่าอยู่เล็กน้อยวันนี้จากการที่อาร์เซน่อลต้องเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของนอริชซิตี้ในคู่นี้ผมขอฟันธงว่าอาร์เซน่อลสามารถเปิดบ้านชนะทางนอริชซิตี้ได้ด้วยสกอร์สองประตูต่อหนึ่งครับผม เรามาต่อกันในคู่ที่สองกันเลยนะครับผมยังอยู่ที่รายการพรีเมียร์ลีกอังกฤษผมเลือกไปที่คู่ระหว่างเลสเตอร์ซิตี้เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของแมนเชสเตอร์ซิตี้คู่นี้แข่งขันกันในเวลาสามทุ่มตรงตามเวลาของประเทศไทยครับผม สถิติ head to head การพบกันของทั้งสองทีมนะครับตามข้อมูลบนเว็บไซต์พวกเขาพบกันมา หก เกม ซึ่งทางด้านเจ้าบ้านอย่างเลสเตอร์ซิตี้นะครับพวกเขาชนะ สอง เสมอ ศูนย์ และแพ้ สี่ เกม โดยนัดล่าสุดที่พวกเขาพบกันนะครับเป็นทางด้านเลสเตอร์ซิตี้เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของแมนเชสเตอร์ซิตี้ผลคือเลสเตอร์ซิตี้เปิดบ้านชนะไปได้ด้วยสกอร์ หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับผมและผลการคำนวณเปอร์เซ็นต์ของการพบกันระหว่างเลสเตอร์ซิตี้กับทางด้านทีมเยือนอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับทางเจ้าบ้านเลสเตอร์ซิตี้มีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ สามสิบสามจุดสามสามเปอร์เซ็นต์ เสมอที่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ และแพ้ที่ หกสิบหกจุดหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับผม สถิติ หก เกมหลังสุดของทางด้านเจ้าบ้านอย่างเลสเตอร์ซิตี้นะครับพวกเขาชนะ สี่ เสมอ หนึ่ง และแพ้ หนึ่ง เกม โดยนัดล่าสุดของทางด้านเจ้าบ้านเลสเตอร์ซิตี้นะครับพวกเขาบุกออกไปเยือนทางด้านนอริชซิตี้ผลคือเลสเตอร์ซิตี้บุกไปชนะได้ด้วยสกอร์ หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับผมและผลการคำนวณเปอร์เซ็นต์ หก เกมหลังสุดของทางด้านเจ้าบ้านเลสเตอร์ซิตี้นะครับพวกเขามีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ หกสิบหกจุดหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เสมอที่ สิบหกจุดหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และแพ้ที่ สิบหกจุดหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับผม เรามาดูในส่วนสถิติ หก เกมหลังสุดของทางด้านทีมเยือนอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับพวกเขาชนะ สาม เสมอ หนึ่ง และแพ้ สอง เกม โดยนัดล่าสุดของทางด้านทีมเยือนอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้พวกเขาเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของอาร์เซน่อลผลคือแมนเชสเตอร์ซิตี้เปิดบ้านชนะไปได้ด้วยสกอร์ ห้า ประตูต่อศูนย์ครับผมและผลการคำนวณเปอร์เซ็นต์ หก เกมหลังสุดของทางด้านทีมเยือนอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับพวกเขามีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เสมอที่ สิบหกจุดหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และแพ้ที่ สามสิบสามจุดสามสามเปอร์เซ็นต์ ครับผม หากให้วิเคราะห์ในส่วนของคู่นี้นะครับจากสถิติ head to head การพบกันมาของทั้งสองทีมจะเห็นได้ชัดเจนว่าทางทีมเยือนอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้นั้นค่อนข้างดูดีกว่าวันนี้จากการที่แมนเชสเตอร์ซิตี้ต้องบุกออกไปเยือนทางด้านเลสเตอร์ซิตี้ผมมั่นใจว่าทางทีมเยือนอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้สามารถบุกมาชนะทางเลสเตอร์ซิตี้ได้ด้วยสกอร์ศูนย์ประตูต่อหนึ่งครับผม เรามาต่อกันในคู่สุดท้ายคู่ที่สามสำหรับวันนี้นะครับผมยังอยู่ที่รายการพรีเมียร์ลีกอังกฤษผมเลือกไปที่คู่ระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของนิวคาสเซิ่ลยูไนเต็ดคู่นี้แข่งขันกันในเวลาสามทุ่มตรงตามเวลาของประเทศไทยครับผม สถิติ head to head การพบกันของทั้งสองทีมนะครับตามข้อมูลบนเว็บไซต์พวกเขาพบกันมา หก เกม ซึ่งทางเจ้าบ้านอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับพวกเขาชนะ ห้า เสมอ ศูนย์ และแพ้ หนึ่ง เกม โดยนัดล่าสุดที่พวกเขาพบกันนะครับเป็นทางด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของนิวคาสเซิ่ลยูไนเต็ดผลคือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดบ้านชนะไปได้ด้วยสกอร์ สามประตูต่อหนึ่งครับผมและผลการคำนวณเปอร์เซ็นต์ของการพบกันระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับทางด้านทีมเยือนอย่างนิวคาสเซิ่ลยูไนเต็ดนะครับทางเจ้าบ้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ แปดสิบสามจุดสามสามเปอร์เซ็นต์ เสมอที่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ และแพ้ที่ สิบหกจุดหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับผม สถิติ หก เกมหลังสุดของทางด้านเจ้าบ้านอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ พวกเขาชนะ สาม เสมอ สาม และไม่แพ้เลย โดยนัดล่าสุดของทางด้านเจ้าบ้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ พวกเขาบุกไปเยือนทางด้านวูฟแฮมป์ตัน ผลคือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดบุกไปชนะได้ด้วยสกอร์ ศูนย์ประตูต่อหนึ่งครับผม และผลการคำนวณเปอร์เซ็นต์ หก เกมหลังสุดของทางด้านเจ้าบ้านอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ พวกเขามีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เสมอที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และแพ้ที่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ครับผม เรามาดูในส่วนสถิติ หก เกมหลังสุดของทางด้านทีมเยือนอย่างนิวคาสเซิ่ลยูไนเต็ดนะครับ พวกเขาชนะ สอง เสมอ หนึ่ง และแพ้ สาม เกม โดยนัดล่าสุดของทางด้านทีมเยือนอย่างนิวคาสเซิ่ลยูไนเต็ดนะครับ พวกเขาเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเซาแธมป์ตัน ผลคือเสมอกันไป สอง ประตูต่อสองครับผม และผลการคำนวณเปอร์เซ็นต์ หก เกมหลังสุดของทางด้านทีมเยือนอย่างนิวคาสเซิ่ลยูไนเต็ดนะครับ พวกเขามีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ สามสิบสามจุดสามสามเปอร์เซ็นต์ เสมอที่ สิบหกจุดหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และแพ้ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับผม หากให้วิเคราะห์ในส่วนของคู่นี้นะครับจากสถิติ head to head การพบกันมาของทั้งสองทีมตามข้อมูลบนเว็บไซต์พวกเขาพบกันมา หก เกม จะเห็นได้ชัดเจนว่าทางเจ้าบ้านอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นค่อนข้างกินขาด วันนี้จากการที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของนิวคาสเซิ่ลยูไนเต็ดในคู่นี้ผมขอฟันธงว่าเจ้าบ้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสามารถเปิดบ้านชนะทางนิวคาสเซิ่ลยูไนเต็ดได้ด้วยสกอร์ สองประตูต่อศูนย์ครับผม หากสนใจข้อมูลคู่อื่นๆสามารถเข้ามาดูกันได้ที่เว็บไซต์ MVPKICK.COM จัดเต็มทุกแมตช์มาครบทุกคู่ครอบคลุมกว่าใครต้อง MVPKICK.COM การวิเคราะห์ฟุตบอลในวันนี้เป็นเพียงหนึ่งช่องทางในการวิเคราะห์เท่านั้น และในวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว ขอให้ทุกคนมีความสุขในการเชียร์ฟุตบอล และพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ